หนู
หนูเฮีย เฮ้ย
ทำไมวะ
ไอ้หาเหล้าสุพรรณนี่กินแปลกเว้ย
แปลกยังไงอ่ะ
กินที่ปากเมาที่ตีน ไง มึงรวยนักไง
ก็พอได้
มึงรวยนักไงขอเมียให้คนอื่นเขาเหรอมึงรู้ไหมที่นี่เขาจองมึงยิ่งใหญ่ยังไงมึงรวยมากไงเหรอไม่มีที่ขอไงมึงยาวไงมองเฮียอะไรโอ๊ย
อะไร
โอ้โห เผือกว่าเป็นไงลูก เป็นไงเผือก
ตายทั้งคณะเลย
อุ้ย
แล้วมึงดูเจ้าบ่าวด้วย
บังเดียวตายเอาชิบหายกูยิงอย่างนี้จะบาปเป็นเหี้ยอะไรมั้งล่ะ
จะหาหมดเลย
แกยิงกี่นัดเนี่ย
นัดเดียวเนี่ย โอ้โห เฮ้ยขัดตัวออกเร็วเร็ว
โอ้โหรีบลุก
โอ้โหเหมือนพวกมึงร้อนเงินกันเลยเนาะ
โอ้โห
พอบอกค่าตัวออก
ตายเกลี้ยงเลย
ตายเกลี้ยงเลย
ไง
นั่น
เฮ้ยลุกไม่ขึ้นตายแล้ว
เอ้า
แดกกันไปเขาต้มยัดหากันเข้าไป
อะไรเนี่ย
เหรอ
ฮะ
ทำไม
ไม่รู้จักเรื่องไงที่ต่ำที่สูงเนี่ยฮะ
กูรู้จักเนี่ยนอนที่ต่ำดินสูงฟ้า
ที่ไหนแล้วเถียงข้างๆคูๆ
กูไม่มีแอ่งเสือก
ไปน้ำขุ่นๆเนี่ย
ไปน้ำใสก็โดนฉมวกเลยว่ะ
เฮ้ย ใหญ่นักเลยวะ
ใหญ่ไม่ใหญ่ไม่รู้เกงเด็กกูนุ่งไม่ได้
เสียงทุกคำ
ไม่ได้ซ่านักเหรอฮะ
ซ่าไม่ซ่าไม่รู้กูเยี่ยวเป็นฟอง
มึงจะเอากับกูเหรอ
มึงยอมไหมล่ะ
เฮ้ย อะไรของแกเนี่ย
มันถึงจะดำก็ดี
พอเมาแล้วเป็นอย่างนี้เรื่อยเลย
ไม่รู้จักอะไรซะแล้ว
ไป
ที่ยืนอยู่ตรงหน้ารู้หรือเปล่าว่าใคร
ใคร
เป็นเจ้า
ไปละ
ฉันเป็นเจ้า
อ้าว ออกจากศาลมาก็ไม่บอก บนแทนเจ้าภาพเอาไว้
บนยังไงพ่อ
บนแทนเจ้าภาพเอาไว้ ให้ลิเกเล่นได้ราบรื่นทางการไม่ให้งด <laughs> แล้วจะลำถวายมือสองเบื้องใช่ไหม
สองเบื้อง
เข้าใจพูด
นางมันออกมาหมดแล้วมันลำไม่ได้อีขิงก็ขาไม่ดี ผู้ก็หนักอก <laughs> ลำไม่ไหวอีนั่นก็ไม่มีอะไรกันเลย กูลำถวายมือแทนพวกมึงเองอยู่เฉยๆรับสินบนด้วยสองรอบ แล้วอย่าไปเอาผิดกิจภาพ
อะไรเนี่ย
แก้บนให้แล้ว
เข้าใจว่าอะไร
ก็เจ้า
ไม่ใช่เจ้าตามลงตามศาล
เจ้าตามอะไรตามโคนต้นไม้
ที่ไหนล่ะ เป็นเจ้า เจ้าฟ้าพระมหากษัตริย์จักดินที่สามารถสั่งตัดหัวเจ้าได้นะ
เจ้าฟ้าพระมหากษัตริย์ที่ครองบัลลังก์เนี่ยครองเมืองเนี่ย
ใช่ ถูก ใช่
ต่าง
เผือกไอ้เผือกมึงทำไมยืนเดินมาตัวตรงเดะเลย
อ้าวคนเมาเคยตกสะพานไหม
โทษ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 
ลังขอโทษ
สั่ง